กลับเข้าสู่ตีฆ้องร้องข่าวในช่วงนี้ค่ะ อย่างที่บอกไปว่าเราจะพาทีมงานของเรา
ค่ะ อืม ค่ะ
ไปกิจกรรมนี้ค่ะน้องลูกน้ำ
อะไรคะ
ค่ายคุณธรรม
อืมไปบ่มเพาะความดีที่ซ่อนอยู่ในจิตใจ่
ซ อนอยู่เลยใช่ไหม
เออ
ไม่มีการแสดงออกมาให้มีใครเห็นเลย
ทีมงานหนุ่มๆของเรากำลังอยู่ในวัยเขาเรียกอะไรอะวัยขบเพาะกำลัง18ฝน18หนาวนะคะ
ขบเพาะกันเลยทีเดียวอ่ะเอาเป็นว่าถ้าขบเพาะแบบนี้ค่ะต้องไปพูดคุยกับคุณสมนึกคงจำปีนะคะท่านผู้อำนวยการเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายค่ะท่านบอกว่าทางเขตนั้นมีกิจกรรมค่ายคุณธรรมน้องลูกน้ำตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีค่ะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแหมต้องบอกว่าเป็นกิจกรรมดีๆนะคะแค่ชื่อกิจกรรมเนี่ยเราอยากให้ทีมงานของเราไปสมัครทุกท่านเลยต้องขอถามนิดนึงค่ะว่าที่มาที่ไปของกิจกรรมนี้เป็นอย่างไรคะ
<laughs> ค่ะ
ก็คือว่าอันนี้เดิมทีก็สำนักการศึกษานะฮะก็ขอกำหนดให้ทุกเขตดำเนินการในโครงการนี้นะฮะ
ค่ะ อืม
แต่เนื่องจากว่างบประมาณเนี่ยที่ให้มาก็น้อยนิด ทางหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสวัดคณิกาผลฮะท่านก็ได้เล็งเห็นความสำคัญในเรื่องนี้ที่จะ
ค่ะ ค่ะ
ช่วยให้เยาวชนไทยเนี่ยได้ทราบถึง แก่นแท้ของพุทธศาสนาต่างๆท่านก็
ค่ะ
ค่ะ
เลยจัดงบประมาณมาอุดหนุนทางโรงเรียนวัดคณิกาผลให้จัดทำโครงการนี้ขึ้นมาครับ
ค่ะแล้ว
เป้าหมายเราคงเน้นไปที่เด็กนักเรียนชั้นประถมนะฮะของโรงเรียนทุกคนนะครับ
ค่ะ กลุ่มเป้าหมายของเราเป็นเฉพาะนักเรียนใช่ไหมคะ
ครับ ครับครับช่วงนี้ก็คงเป็นนักเรียนนะฮะ
อื
ช่วงนี้ยังเป็นนักเรียนอยู่
ม นักเรียนก่อนใช่ไหมคะแล้วเราก็
นะครับ ครับครับ
ถ้ามีโอกาสก็จะขยายต่อไปแต่ตอนนี้เราบ่มเพาะในระดับน้องๆก่อน
คือ ครับ ครับ ครับ
นะคะค่ายคุณธรรมค่ะมีการจัดกิจกรรมอะไรบ้างรายละเอียดของกิจกรรมมีความน่าสนใจอย่างไรคะ
นะก็ ส่วนใหญ่นะฮะก็คงเด็กๆหนูๆนี่ ส่วนใหญ่ท่านน้องหนูพวกนี้ก็คงยังไม่เข้าใจในแก่นแท้ของพุทธศาสนาในการปฏิบัติธรรมต่างๆก็คงเน้นในการที่ว่าเรานิมนต์พระวิทยากรนะฮะมาช่วยให้ความรู้ทางด้านศาสนาด้านหลักธรรมแก่น้องๆหนูๆนี่แหละครับท่านจะได้เข้าใจแต่เล็กว่าพุทธศาสนาเรามีวิธีการทำยังไงที่ทำให้ทำความดีละเว้นความชั่วแล้วก็ทำจิตใจให้บริสุทธิ์นี่แหละครับ
ค่ะ อืม อืม
ค่ะ
ก็จะเน้นอย่างนี้แหละครับ
แหมอันนี้ดีมากๆเลยนะคะ
อืม ใช่ค่ะ นะคะ
แล้วก็ในเรื่องของการจัดงานค่ะท่านมีการกำหนดจัดงานในเรื่องของกิจกรรมค่ายคุณธรรมเมื่อไหร่บ้างคะ
ครับ กำหนดการจัดงานนะฮะก็ในระหว่างวันที่ 21 ถึง 23 กันยายนนี่แหละครับวัน
ค่ะ
จันทร์หน้าเนี่ยนะฮะกำหนดจัดที่โรงเรียนวัดคณิกาผลเนี่ยนะครับก็อยู่บริเวณวัดอยู่แล้วนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ
ก็เป็นกิจกรรมไม่พักค้างนะครับ เย็นตั้งแต่เช้าถึงเย็นเช้าถึงเย็นนี่แหละฮะ
ค่ะ
ในกิจครับ
อืม
นะคะ
ก็จะมีการปฏิบัติธรรมต่างๆการทำวัดให้น้องๆหนูรู้จักทำการทำวัด การบำเพ็ญธรรมนะฮะการทำสมาธิ
อืม ค่ะ
แล้วนอกนั้นจะมีการให้ความรู้ทางด้านยาเสพติดด้วยนะครับโดยจะ
อืมค่ะ
ค่ะ
เชิญท่านวิทยากรจากท่านทางสถานีตำรวจนครบาลพลับพลาไชยหนึ่ง มาร่วมให้ความรู้ทางด้านป้องกัน ยาเสพติดกับน้องๆหนูๆนี่แหละครับ
ค่ะอยากจะให้ท่านผู้อำนวยการเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายนะคะฝากเชิญชวนคุณผู้ชมที่รับชมอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของคุณผู้ชมเองนะคะแล้วก็ลูกหลานนะคะน้องๆที่อยู่ในวัยที่เหมาะอย่างยิ่งเลยที่จะเข้าค่ายนี้ค่ะ
ค่ะ อืมใช่แล้วค่ะ
ครับก็เรียนกับท่านพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะฮะโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีของกรุงเทพมหานครนะที่จะฝึกอบรมสั่งสอนสั่งให้เยาวชนของเราเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจด้านพุทธศาสนาและประพฤติตนเป็น
ค่ะ
อนาคตที่ดีของชาตินะครับ
ค่ะ
ก็คงไม่ใช่โรงเรียนนี้โรงเรียนเดียวนะไม่ใช่วัดคณะกาผลโรงเรียนต่างๆกทมก็คงจะมีโครงการนี้ขึ้นมาก็ขอ
ค่ะ ค่ะ
นำเรียนให้ท่านผู้ปกครองหลายได้เข้าใจนะฮะได้ช่วยส่งเสริมในเรื่องนี้ด้วยนะครับนะฮะ
ค่ะ ค่ะคือพูด
ก็แล้วกรุงเทพมหานครจะมีโครงการดีต่อไปนะฮะครั้งนี้เราอบรมเฉพาะนักเรียนใช่ไหมฮะต่อไปเราก็จะมี
ค่ะ
การอบรมโครงการ สถานศึกษาที่มีคุณธรรมโรงเรียนคุณธรรมอันนั้นเราจะเน้นที่ครู
ค่ะ
นะจะจัดครูตอนนี้เราส่งครูไปอบรมก่อนจะส่งครูไปอบรมมานะฮะส่งเจ้าหน้าที่บุคลากรของโรงเรียนไปอบรม
อืม ค่ะ
เพื่อจะให้เขามาเป็นหลักต่อไปอันนี้คือโครงการต่อไปที่เราจะทำนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
นะคะ อย่างที่บอกไปว่าไม่ใช่เฉพาะน้องๆหนูๆเท่านั้น ต่อไปเนี่ยอาจจะมีการขยายโครงการนะคะ ไปยังคุณครูในโรงเรียน เพราะว่าคุณครูนั้นอย่างที่บอกไปว่าเป็นแม่พิมพ์ของชาติ
อืม
จะได้เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับน้องๆหนูๆนั่นเองนะคะแล้ว
ใช่ค่ะ อืม
ครับ
ก็เป็นกิจกรรมดีๆที่ทางเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายนั้นได้มีการจัดขึ้นนะคะ ก็เชิญชวนตามที่ท่านผู้อำนวยการเขตนั้นได้บอกไปนะคะ วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณค่ะ คุณสมนึกคงจำปีค่ะ ท่านผู้อำนวยการเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่
ค่ะแหม
ครับ
ะนะคะ
จริงๆแล้วท่านพูดน้อย แต่สิ่งที่ท่านพูดเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจนนะน้องลูกน้ำในเรื่องของศีลห้า
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ อืม
เป็นคุณธรรมนำชีวิตเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ
นะเราถึงบอกว่าเราอยากจะส่งทีมงานของเรา
ไปเลย
<laughs> ไปเลย
เน้นข้อ3ให้หนักๆเลย
ใช่ไหม <laughs> ข้อ 3อะไรคะ
นะคะ กาเมสุมิจฉาจารา <laughs> เดี๋ยวทีมงานบอก
<laughs> สุราเมรยะด้วยสุราเมรยะ
ตัวฉันไหม้แล้วนะเผาฉันจะพี่ฮีโร่มาดับไม่ทันแล้วอะไรแบบนี้นะคะเหมาะอย่างยิ่งเลยโครงการดีๆ
นะ นะคะก็อย่างที่บอกไปว่าศีลห้าค่ะเป็นพื้นฐานของการดำเนินชีวิตจริงๆแล้วก็ถ้าทุกคนมีนั้นชีวิตมีสุขสังคมมีสุขนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
อย่างที่บอกไปว่าเรื่องราวดีๆในพื้นที่กรุงเทพมหานครมีมากมายค่ะนี่ท่านได้มีโอกาสพูดให้เราฟังเพียงนิดหน่อยเดี๋ยวต่อไปเยอะแน่นอนโครงการดีๆนะคะ
อืมค่ะ อืม ใช่ค่ะเราจะมี มาฝากกันเรื่อยๆเลยนะคะโดยเฉพาะเมื่อคู่นี้เห็นท่านบอกว่ามีการนั่งสมาธิด้วย
ใช่
ดีจังเลยให้น้องๆไปฝึกนั่งสมาธินะคะคือมันได้ทั้งเรื่องของอะไรอะ
นี่แหละ
IQ EQ ด้วยนะ
นี่ไงที่เราสอง
น้องๆก็จะเรียนดีขึ้น
คนสวยขนาดนี้เพราะเรานั่งอย่างนี้
เออ IQ EQ IQ EQ แบบนี้ EQ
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 คิดคือคิดไม่ออกไงนะอ่ะ
นะคะ เออดีค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูในเรื่อง
โครงการดีๆ
สภาพการจราจรน้องลูกน้ำตอนนี้ที่บ้านถ้าใครผ่านแยกลาดพร้าวประชานุกูลวงเวียนหลักสี่
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ เป็นไงคะ
ไม่ธรรมดาจ้ะ
อุ้ยตายละ ติดหนึบติดหนับ
อ่ะ
ลาดพร้าวนี่เขามีคนแบบว่าสร้างเป็นอะไรอะ location เอาไว้เลยนะ
ใช่
ว่าติดหนักทั้งวันที่สุดในโลก
ตั้งชื่อเลยใช่ไหม
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะสำหรับสภาพการจราจรเป็นของคู่คนกรุงจริงๆนะคะ
อืม ค่ะ อุ้ยไม่เห็นจะติดเลย
5แยกลาดพร้าวไม่อยากจะบอกว่าเมื่อช่วง 10 โมงครึ่งก็ผ่านบริเวณนี้ค่ะการจราจรดีสุดๆคือจะบอกว่าตอนนี้คนเนี่ยมีความกังวลก็เลยขึ้นทางด่วนกันเป็นหลักพอขึ้นทางด่วนจ้ะบนทางด่วนติด
อืมอืม ค่ะ ค่ะ โอ้ ค่ะ อ่า ค่ะ เออทางด่วนเลยไม่ด่วนแทนเออ
ไม่ด่วนนะก็บอกว่าพื้นราบค่ะในช่วงประมาณตั้งแต่
ค่ะ
10 นาฬิกาค่อนข้างที่จะใช้การได้ดีนะคะแล้วตอนนี้
ค่ะ
13:48 นาทีนะคะที่ 5 แยกลาดพร้าวมุมที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นะคะเป็นรถที่มาจากพหลโยธินสะพานควายนะคะเรื่อยมาติดบริเวณไฟแดง
อืม
5 แยกลาดพร้าวในขณะนี้นะคะภาพที่เราเห็นตอนนี้พยายามจะมีการปล่อยสัญญาณไฟเขียวอ่ะเดี๋ยวเราดูกันสักนิดนึงแล้วกันค่ะน้องลูกน้ำว่าถ้าปล่อยแล้วจะเป็นอย่างไรนะคะแต่ก็คาดการณ์ว่าไม่ติดสาหัสมากนักนะคะเพราะว่ากล้องมุมสูงที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้ก็ค่อนข้างที่จะมีการเว้นช่องไฟระหว่างรถเยอะพอสมควรนะอ่ะเนี่ยแหละค่ะเพียงไฟแดงเดียวก็มีการปล่อยรถได้หมดนะคะสำหรับ5แยกลาดพร้าวเอาเป็นว่ารถที่จะมุ่งหน้าไปใช้เส้นลาดพร้าวนะคะยังถือว่าใช้การได้ดีอยู่ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดบริเวณมุมสูงก็ถือว่าใช้การได้ดีอยู่สะพานข้ามแยกลาดพร้าวนะคะ
ค่ะ อ่า โล่งหรือเปล่า อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
5แยกลาดพร้าวยังถือว่าใช้การได้ไม่มีปัญหาแล้วก็ข่าวดีที่เราได้นำไปบอกกันไปแล้วในเรื่องของการปิดแยกอะไรต่างๆก็มีการเลื่อนไปด้วยนะคะ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะก็เลยโล่งหน่อยเนาะนะคะช่วงนี้
ภาพรวมก็ถือว่ายังใช้การได้นะคะเลือกใช้แยกลาดพร้าวได้ค่ะอย่างที่บอกไปบางทีเราต้องคิดต่างจากคนอื่นไง
ค่ะเออเออ
ถ้าคิด
ต้องรู้เท่าทันเลยนะต้องอ่านสามก๊กเลยเวลาเราจะแบบว่าเลือกเส้นทางจราจร
ถ้าคิดต่างจากคนอื่นเนี่ยแล้วเราจะได้
ค่ะ
นี่แหละค่ะอันนี้ก็เป็นมุมที่มาจากวิภาวดีนะคะข้ามสะพานแล้วก็จะโค้งไปที่ยังบริเวณเซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะก็ยังถือว่าโล่งใช้การได้ดีเช่นกัน
ค่ะ ค่ะ อืม ใช่ค่ะ อืม
บริเวณมุมสูงค่ะก็เป็นทางยกระดับก็ใช้การได้ดีทั้งฝั่งขาเข้าแล้วก็ขาออกไม่มีปัญหาแต่อย่างใดรถที่ใช้สะพานข้ามแยกไปใช้วิภาวดีรังสิตต่อเนื่องไปเกษตรนะคะก็ใช้การได้ดีเช่นกันทำความเร็วได้
ค่ะ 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 อืม
50-60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ
ค่ะ นะคะ
เดี๋ยวเราต่อเนื่องกันไปที่ประชานุกูลกันบ้างค่ะ
ประชานุกูลนี่ก็โอ้โหภาพไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยนะคะหลายคนบอกอุ๊ยเราเอาภาพมาแบบ replay ทุกวันหรือเปล่าไม่ใช่
ไม่นะ
<laughs> ทุกวันเหมือนเดิม
เราอัปเดตตลอดเวลานะคะเขาบอกว่าเพียงเสี้ยววินาทีชีวิตเปลี่ยนนะน้องลูกน้ำสำหรับการจราจรในพื้นที่กรุงเทพมหานครประชานุกูลในขณะนี้รถที่คุณผู้ชมเห็นหลังไวๆนี้นะคะเป็นรถที่มาจากวงสว่างนะคะมาจากพระราม7นะคะข้ามสะพานข้ามแยกประชานุกูลก็ถือว่าปริมาณรถมากแต่ก็ยังเคลื่อนตัวได้
ใช่ค่ะ อืมค่ะ จ้ะ อืม
30-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะแต่ถ้าเราเห็นอยู่ในตอนนี้ค่อนข้างที่จะมีฝนโปรยปลายลงมานะคะเมื่อช่วง
ค่ะ
1-2 ชั่วโมงที่ผ่านมาก็ขับขี่กันอย่างระมัดระวังเพราะว่าพื้นถนนแฉะๆแบบนี้ล่ะ
อืม ค่ะ อ่า
อุบัติเหตุเกิดขึ้นง่าย
ใช่แล้วค่ะลื่นปรื๊ดเลย
นะคะ ใช่ค่ะสำหรับในฝั่งกลับกันค่ะเป็นรถที่มาจากรัชโยธินนะคะก็ต้องบอกว่ายังใช้การได้นะคะเคลื่อนตัวได้อย่างช้าๆค่ะไม่ได้ติดหนึบติดไม่ขยับไม่ได้เป็นแบบนั้นยังสามารถเคลื่อนตัวได้ภาพที่เราเห็นนะคะก็มีในช่วงของพื้นราบที่ไม่ได้ขึ้นสะพานที่จะมุ่งหน้าไปยังบริเวณวงสว่างหรือว่าเลี้ยวขวาที่จะไปพงเพชรหรือว่าเลี้ยวซ้ายใช้ในส่วนของเลียบคลองประปานะคะตรงนี้ก็จะมีปริมาณรถเยอะสักหน่อยแต่ก็เป็นการติดสัญญาณไฟแดงถ้ามีการระบายก็จะสามารถใช้การได้ดีสำหรับบนทางด่วนน้องลูกน้ำคะ
นะคะ อืม ค่ะ อ่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ก็รถเยอะก็ที่น้องลูกน้ำบอกด่วนก็กลายเป็นไม่ด่วนไปแล้วนะรถเยอะค่ะแต่ก็ยังเคลื่อนตัวได้แต่
<chuckles> ค่ะ อา พอได้อยู่นะคะ
ขยับเล็กน้อยนะคะเราต่อเนื่องกันไปที่วงเวียนหลักสี่กันบ้างค่ะ
ค่ะ จุดนี้
เป็นยังไงล่ะ
ฝั่งซ้ายนี่ดูแน่นอยู่นะคะ
คือเขาจะมีการใช้ barrier กั้นทางแล้วหรือยังนะคะเดี๋ยวเราลองดูมีแวบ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 อยู่ทางซ้ายมือ
อืม ค่ะ
นะคะไม่แน่ใจว่ามีอุบัติเหตุหรือว่าแต่อย่างใดนะคะ
อา
เราพยายามจะซูมทีมงานของเราพยายามจะซูมนะคะแต่ก็ค่อนข้างที่จะฟ้าปิดนะดูสิ
ค่ะ อืม
สภาพอากาศค่อนข้างที่จะต้องระมัดระวังในเรื่องของการขับขี่เอาเป็นว่ารถที่ใช้เส้นพหลโยธินต่อเนื่องมายังวงเวียนหลักสี่ลอดอุโมงค์วงเวียนหลักสี่ค่ะยังใช้การได้นะคะมี
ค่ะ
ปริมาณรถมากนะคะ
อืมค่ะ
ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะมีการใช้กล้องนี้เพื่อที่จะมีการตรวจสอบสภาพการจราจรตรวจสอบหลากหลาย
ค่ะ อา ค่ะ อืม
เรื่องราว
ใช่ค่ะ
เอาเป็นว่าระมัดระวังค่ะขับขี่ในกรุงเทพมหานครนะคะแล้วก็ถูกพื้นที่ด้วยในเรื่องของการจับความเร็วอันนี้ก็สำคัญมากๆโดนมาแล้วจ้า
อืม ใช่แล้วนะคะ เออใช่ไหมคะเดี๋ยวนี้เขามีแบบหลักฐานนะมี
ส่งมาบ้านแล้วอะ
รูป ค่ะใช่ไหมคะแต่ว่าเราไปชำระอย่างถูกต้องไม่เป็นไร
เสียใจต้องไปชำระเพราะว่าถ้าไม่ชำระค่ะจะไม่ได้มีการต่อ
ค่ะ อืม
ทะเบียน
ค่ะนะคะเดี๋ยวนี้เขาเอาจริงนะคะแล้วเขาก็บอกว่า
นะ เอาจริงเอาจังค่ะ
ไม่น่าเชื่อนะพี่ปรางเขาบอกว่าค่าปรับอะรวมๆกันทั้งประเทศอะ
เท่าไหร่คะ
มันเยอะมากอะมันมหาศาลมาก
คือเอางี้ค่ะพี่มะปางโดนไป401ใบแล้วก็501ใบแต่ไม่ได้เป็นคนขับเองแต่ก็ต้องเสียตังค์
ค่ะ เออก็คูณไป นะคะ เป็นคนขับรถไม่เร็วใช่ไหมคะโดนไป2ใบ
โดนไป2ใบ
<chuckles> นะคะซึ่งเขาบอกว่าไอ้จำนวนเงินที่ว่าเยอะเนี่ยคือคนที่มาเสียอย่างถูกต้องอย่างพี่มะปรางนะมีอีกส่วนหนึ่งแบบเบี้ยวหายไปไหนก็ไม่รู้แต่เงินตรงนี้เขาบอกว่าสามารถนำมาใช่ค่ะพัฒนาโดยเฉพาะเรื่องของการดูแลสภาพการจราจร
ค่ะ ไม่ยอมเสีย อ๋อ ไปพัฒนาประเทศใช่ไหม คือถ้าเราทำผิดก็ยอมรับผิดไปจ้าไปเสียนะจ๊ะ
ใช่แล้วบางทีก็ผิดได้ นะคะ
<laughs> พี่มะปางก็เตรียมตัวไปเสียแล้วล่ะค่ะไม่ได้ขับเองแต่ต้องเสียเพราะเป็นทะเบียนรถเราไง
เออ ค่ะนะคะ โอ้ใช่ไหม
คือชื่อเราหลามาเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะนะคะเสียประวัติเลยเออ
อ่ะก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราว
เป็นเรื่องธรรมดาขับรถขับราก็มีบ้างนะคะ
<laughs> เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ต้องระมัดระวังกันนะคะ
ค่ะ
แต่ก็ต้องขับขี่อย่างปลอดภัยอย่างที่เราย้ำเตือนกันนะคะ
ค่ะ
BMA Live ค่ะ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งแอปพลิเคชันดีๆ ที่กรุงเทพมหานครฝากไว้ค่ะ ให้คนกรุงทุกชีวิตในคนกรุงนะคะสามารถโหลดมาใช้เพื่อชีวิตที่ดีกว่า
ค่ะ ค่ะ
ทีมงานเมโทรของเราค่ะ ทีมงานทีวีเมโทรของเรา
ค่ะ
ต้องบอกว่าในทุกช่วงข่าวที่นี่ที่เดียวนะคะสำหรับสภาพการจราจรที่จะเห็นกันแบบสดๆแบบเรียลไทม์ภาพที่เห็นอยู่เมื่อครู่นี้นะต้องโฆษณากันแบบนี้เลย
ค่ะ ค่ะ สดๆเลยนะคะดังนั้นคุณผู้ชมอาจจะสงสัยเอ๊ะทำไมเพื่อนเราอ่ะเขาไปที่นู่นที่นี่มันดูง่ายจังเลยเขาไม่เห็นเจอสภาพรถติดแบบเราเพราะเขาโหลด BMA Light Traffic อันนี้เรื่องจริงนะ
นะคะ ใช่ไหม BMA Live นะคะเรื่องจริงเรื่องจริงแล้วก็ติดตามทางช่องทางของเรานี่แหละค่ะ
ค่ะ
PSI 221 นะคะ Metro TV เพราะว่ามีการรายงานสภาพการจราจรในทุกช่วงข่าวค่ะ
ค่ะ ค่ะนะคะอย่าลืมนะคะโหลดได้ฟรีเลยไม่ว่าคุณผู้ชมจะใช้โทรศัพท์มือถือระบบ Android ระบบ iOS ฟรีใช้ง่ายมากๆค่ะ
นั่นแหละค่ะชอบมากของฟรีน้องลูกน้ำและทั้งหมดนี้ค่ะคือรายการตีฆ้องร้องข่าวที่เรานำมาฝากกันนะคะเข้มข้นสาระและบันเทิงหรือเปล่ากับเราสองคนแล้วก็น้องพีอีกหนึ่งคนนะคะและทั้งหมดนี้ค่ะเราสองคนลากันไปแล้วดิฉันกิติยาบุญเจริญค่ะ
นะ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ดิฉันปัจจรีสวนสินพงค์ค่ะอย่าลืมนะคะรักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครวันนี้เราลากันไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ